สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ติดโคโภชนานะครับ มื้อนี้ก็เสนอในเมนูนะครับ แกงหมู มะเขือพวงนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีเนื้อหมูนะครับ พี่น้อง มีมะเขือพวง มีใบกะเพรา มีพริกแกงนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ พี่น้อง มาดูขั้นตอนวิธีการทำได้เลยครับ ครับ อันนี้ก็เราก็เอาน้ำใส่ ตัวภาชนะไว้นะครับ เพื่อที่จะล้างมะเขือนะครับเราก็ใส่เกลือลงไปก่อนนะพี่น้อง เพื่อบ่ให้ ตัวนี้มันว่าไอ้มะเขือเฮาเวลาทำแล้วมันบ่ดำนะครับ เราก็ใส่เกลือลงไปก่อน ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มะเขือพวงเฮามัน ดำนะครับ พี่น้องเนี่ย เราก็เอาช้อนนะครับ มาคนก่อนนะครับ พี่น้อง เอาช้อนมาคนเนี่ยครับพี่น้อง คนอันนี้แล้วค่อยเด็ด ตัว มะเขือพวงลงไปใส่นะครับ พี่น้องนั่นนะมะเขือพวงเขาก็ ค่อยๆเด็ดลงไปใส่ พี่น้องเขาก็เด็ด มะเขือพวงนะครับ ใส่ครับจนพอพอแล้วครับ จนพอแล้วเขาก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับเนี่ยครับแช่น้ำเกลือที่เรา เทใส่ไว้นะครับ พี่น้องแช่น้ำเกลือไว้เนี่ยครับพี่น้องมะเขือพวงเรา ไปทำขั้นตอนอื่นต่อไปก่อนครับ มาพี่น้องมาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ แกง หมู ใส่มะเขือพวงครับ เริ่มต้นนะครับ เปิดแก๊สกันครับพี่น้อง เปิดแก๊สแล้วก็ ใส่น้ำมันเข้าไปครับพี่น้องให้หม้อร้อน ให้หม้อร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปสักหน่อย ครับเตรียมตัวนะครับ ทำกับข้าวง่ายๆนะครับมื้อนี้เมนู แกงหมูใส่มะเขือพวงครับ จากนั้นนะครับ ให้หม้อมันเดือดไปให้น้ำมันมันร้อนไปสักหน่อยนะครับ พี่น้อง เราก็มาใส่พริกแกงลงเราก็มาใส่ตัวพริกแกงลงไปนะครับ พี่น้องเนี่ยพริกแกงเรา เอามาใส่เลยครับพี่น้อง ใส่พริกแกงลงไปเลยพี่น้อง คั่วมันหอมๆนะครับพี่น้อง ผัดให้มันแตกมันเลยครับพริกแกงครับพี่น้อง ผัดให้มันแตกมันครับ ให้มันหอม กลิ่นหอมๆนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาเนื้อเฮานี่ครับ ลงไปผัดเลยครับพี่น้อง ผัดใส่เลยครับพี่น้อง
ใส่น้ำสักหน่อยครับพี่น้อง ผัดไปจนเนื้อหมูสุกแล้วครับ เมนูบ้านๆครับ ทำง่ายๆครับพี่น้อง แกงหมูใส่มะเขือพวงครับ
ใส่พอดี เอาเจาะครับพี่น้อง มา พี่น้อง วันนี้เราก็มาปรุงรสต่อนะครับพี่น้อง น้ำตาลครับพี่น้อง ผงชูรส รสดี ง่ายครับ แล้วคนเข้ากันแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง 2 ช้อน มาคนให้เข้ากันครับพี่น้อง จากนั้นครับ นี่ครับพี่น้องมะเขือพวงครับ เอาลงไปเลยครับพี่น้อง เอาแช่น้ำเกลือไว้ มะเขือพวงมันสิบ่ดำครับ เอาคนเลยครับพี่น้อง สีสวยน่ารับประทานครับพี่น้อง จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกของเราครับ ใส่ลงไปครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ หอมหอมนะครับ อันนี้คือใบมะกรูด แล้วก็ตบท้ายด้วยครับ ด้วยใบกะเพราครับพี่น้อง นี่ครับ ใบกะเพราหอมๆ ครับ ใส่เข้าไปครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ปิดแก๊สครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง เมนูแกงหมูใส่มะเขือพวงครับ กินหอมๆ กับข้าวยามแลงแซ่บๆ ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องติดครัวโภชนาแหน่เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ